ดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ วันพุธที่ 15 กันยายนนะคะ เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการหาผลคูณที่ใกล้เคียงกับจำนวนที่กำหนดให้ นักเรียนไปรับชมวิดีโอได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบทเรียนของเราเป็นเรื่อง การหาผลคูณที่ใกล้เคียงกับจำนวนที่กำหนดให้ การหาผลคูณที่ใกล้เคียงกับจำนวนที่กำหนดให้นี้ มีวิธีการคิดอย่างไร เราลองไปติดตามดูกันนะคะ ถ้ากำหนดว่าจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะ คูณกับ 3 และจะมากกว่า 39 แต่ใกล้เคียง 39 มากที่สุด จำนวนนี้คืออะไรคะ จำนวนใดคูณ 3 และมากกว่า 39 แต่ใกล้เคียง 39 มากที่สุด จะหาได้ยังไงเอ่ย ต้นกล้าบอกว่าจำนวนนี้น่าจะมากกว่า 12 เพราะ 12 คูณ 3 เท่ากับ 36 ใช่แล้วค่ะ ขุนบอกว่าอาจจะเป็น 13 ก็ได้ เพราะว่า 13 มากกว่า 12 นะคะ แต่ 13 คูณ 3 เท่ากับ 39 ดังนั้นจำนวนนี้จึงน่าจะมากกว่า 13 นะคะ น้องออมสินคิดแบบนี้ค่ะ หาผลคูณของ 14 คูณ 3 จะได้เท่าไหร่คะ น้องออมสินตอบว่า 14 คูณ 3 เท่ากับ 42 นะคะ และ 42 มากกว่า 39 ดังนั้นจำนวนหรือตัวไม่ทราบค่านี้นะคะ จึงเท่ากับ 14 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะ น้องออมสิน หาจำนวนนับที่แทนด้วย รูปห้าเหลี่ยมนี้นะคะ ซึ่งทำให้ 3 คูณกับรูปห้าเหลี่ยมหรือตัวไม่ทราบค่ามากกว่า 39 และใกล้เคียง 39 มากที่สุด ถ้าเราไม่ใช้วิธีการแทนค่าเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เด็กๆช่วยกันคิด เราจะมีวิธีการในการหาค่าตัวไม่ทราบค่าได้รวดเร็วขึ้นยังไงบ้างคะ ลองใช้วิธีนี้กันดูค่ะ ถ้า 3 คูณกับจำนวนใดได้ 39 นั่นหมายความว่าจำนวนนั้นก็เท่ากับ 39 หารด้วย 3 นั่นเองค่ะ เมื่อ 39 หารด้วย 3 เท่ากับ 13 แล้วนะคะ จำนวนนั้นจึงเท่ากับ 13 ค่ะ แสดงว่า 3 คูณ 13 เท่ากับ 39 แต่เรากำลังหา จะตัวไม่ทราบค่านะคะ ที่ทำให้ 3 คูณกับจำนวนใดมากกว่า 39 แต่ว่าใกล้เคียง 39 มากที่สุด เมื่อ 3 คูณ 13 เท่ากับ 39 ตัวที่จะทำให้ 3 คูณแล้วมีค่ามากกว่า 39 และใกล้เคียงมากที่สุดก็คือ 14 นั่นเองค่ะ 3 คูณ 14 จะมากกว่า 39 และใกล้เคียงกับ 39 มากที่สุด ดังนั้นจำนวนนับที่แทนด้วยรูปห้าเหลี่ยมหรือตัวไม่ทราบค่านั้นก็คือ 14 นั่นเองค่ะ ลองไปดูตัวอย่างกันอีกข้อหนึ่งนะคะ หาจำนวนนับที่แทนด้วยรูปห้าเหลี่ยม ซึ่งทำให้ 15 คูณจำนวนใดจำนวนหนึ่ง มากกว่า 4,725 และใกล้เคียง 4,725 มากที่สุด ถ้าเราใช้วิธีการเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็จะหาว่า 15 คูณด้วยจำนวนใด จะได้เท่ากับ 4,725 จากประโยคสัญลักษณ์การคูณที่มีตัวไม่ทราบค่านี้นะคะ เราก็สามารถเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์การหารได้ว่าจำนวนนั้นคือ 4,725 หาร 15 นั่นเองค่ะ เราลองไปดูกันนะคะ 4,725 หารด้วย 15 4 ในหลักพัน หารด้วย 15 หรือแบ่งออกเป็น 15 กลุ่มไม่ได้นะคะ จึงกระจายค่าไปรวมกับ 7 ที่อยู่ในหลักร้อย กลายเป็น 47 ร้อยค่ะ แบ่งออกเป็น 15 กลุ่มได้กลุ่มละ 300 ใช้ไป 45 นะคะ 47 ใช้ไป 45 ยังเหลืออยู่ 2 2 ในหลักร้อย กระจายค่าไปเป็นหลัก 10 รวมกับ 2 ที่มีอยู่แล้วในหลัก 10 จึงได้ 22 10 22 10 แบ่งออกเป็น 15 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันได้กลุ่มละ 1 10 ใช้ไป 15 10 มีอยู่ 22 10 จึงเหลืออยู่ 70 กระจายค่า 70 ไปรวมกับ 5 ในหลักหน่วย กลายเป็น 75 หน่วย 75 แบ่งออกเป็น 15 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน จะได้รับกลุ่มละ 5 หน่วยพอดีค่ะ มีอยู่ 75 ใช้ไป 75 หมดพอดีไม่เหลือเศษนะคะ จากการหารนะคะจึงเห็นว่า 4,725 หารด้วย 15 เท่ากับ 315 ค่ะ ดังนั้นตัวไม่ทราบค่าของเราจึงคือ 315 นะคะ 15 คูณ 340 ขอโทษค่ะ ตึ๊ดตึ๊ด15 คูณ 315 เท่ากับ 4,725 นะคะ แต่เราต้องการหาตัวไม่ทราบค่าที่ทำให้ 15 คูณกับจำนวนใดมากกว่า 4,725 และใกล้เคียงมากที่สุด เมื่อ 15 คูณ 315 นะคะ ได้ 4,725 พอดี แต่เราต้องการหาตัวใกล้เคียงที่มากกว่านะคะ 315 เป็นตัวที่พอดี แต่เราต้องการจำนวนที่มากกว่า ตัวเลขที่ใกล้เคียง 315 มากที่สุดจึงคือ 316 ค่ะ จะเห็นได้ว่า 15 คูณ 316 จะมากกว่า 4,725 และใกล้เคียงกับ 4,725 มากที่สุดค่ะ จำนวนนับที่แทนด้วยรูปห้าเหลี่ยมจึงคือ 316 นะคะ ต่อค่ะ เมื่อเราจะหาตัวไม่ทราบค่าที่ทำให้ 84 คูณกับจำนวนใด แล้วน้อยกว่านะคะ น้อยกว่า 16,464 แต่ก็ใกล้เคียงกับ 16,464 มากที่สุดด้วยค่ะ เราก็ทำได้โดย 84 คูณด้วยจำนวนใดจะเท่ากับ 16,464 เราเปลี่ยนประโยคสัญลักษณ์การคูณที่มีตัวไม่ทราบค่านี้นะคะ ให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์การหารเพื่อหาคำตอบค่ะ จะได้ว่าจำนวนทั้งหมด 16,464 หารด้วย 84 จะเท่ากับตัวไม่ทราบค่าที่เราต้องการนะคะ เราไปดูกันค่ะ เมื่อเรานำ 16,464 ตั้งหารด้วย 84 จะได้ว่าในหลักหมื่นมีอยู่ 10,000 ในหลักพันมีอยู่ 6,000 ในหลักร้อยมีอยู่ 400 ในหลักสิบมีอยู่ 60 และในหลักหน่วยมีอยู่ 4 หน่วย 10,000 จะแบ่งออกเป็น 84 กอง กองละ 10,000 นั้นแบ่งไม่ได้นะคะ จึงต้องกระจายค่าไปเป็นหลักพันค่ะ เมื่อรวมกับ 6 ที่มีอยู่แล้วในหลักพัน จึงกลายเป็น 16,000 16,000 จะแบ่งออกเป็น 84 กอง กองละเท่าๆกัน ก็แบ่งไม่ได้นะคะ จึงต้องกระจายค่าออกเป็นหลักร้อย ได้ว่า 164 ในหลักร้อยนะคะ 164 มัดในหลักร้อยนี้ จะแบ่งออกเป็น 84 กอง แบ่งได้แล้วค่ะ แบ่งได้ออกเป็นกองละ 1 มัด มัดละ 100 นะคะ ใช้ไป 84 มัด จึงยังเหลือ 80 มัด กระจายค่าไปรวมกับ 6 ที่มีอยู่แล้วในหลัก 10 จึงได้เป็น 806 มัดในหลัก 10 806 มัดนี้จะแบ่งออกเป็น 84 กอง ได้กองละ 9 มัด กองละ 9 มัด 84 กอง ใช้ไป 756 มัด ยังเหลืออยู่ 50 มัดในหลัก 10 มัดละ 10 เหลืออยู่ 50 มัดนะคะ แกะออกให้เป็นหลักหน่วยค่ะ และนำไปรวมกับ 4 ที่มีอยู่แล้วในหลักหน่วย จึงเป็น 504 หน่วย 504 หน่วยนี้ แบ่งออกเป็น 84 กอง จะได้กองละ 6 หน่วย ใช้ไป 504 หน่วยพอดีนะคะ ไม่เหลือเศษเลยค่ะ จึงได้ผลหารว่า 16,464 หารด้วย 84 เท่ากับ 196 นะคะ เมื่อ 84 คูณกับ 196 เท่ากับ 16,464 พอดี แต่สิ่งที่เรากำลังตามหานะคะ คือเราต้องการให้ได้จำนวนที่น้อยกว่า 16,464 แต่ใกล้เคียงมากที่สุดค่ะ จำนวนนั้นนะคะ จำนวนที่น้อยกว่า 196 และใกล้เคียง 196 มากที่สุดก็คือ 195 นั่นเองค่ะ 84 คูณด้วย 195 จะน้อยกว่า 16,464 และใกล้เคียง 16,464 มากที่สุดนะคะ ดังนั้นจำนวนนับที่แทนด้วยรูปห้าเหลี่ยมหรือตัวไม่ทราบค่าของเราจึงคือ 195 ค่ะ ต่อไปเด็กๆลองทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนดูนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วค่อยมาเปิดคลิปของครูเพื่อตรวจสอบเฉลยทีหลังนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆคงจะทำแบบฝึกหัดหรือกิจกรรมในหนังสือเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราลองไปดูเฉลยกันค่ะ จำนวนใดคูณด้วย 306 และมากกว่า 87,210 และใกล้เคียง 87,210 มากที่สุด เราสามารถหาตัวไม่ทราบค่าที่ทำให้จำนวนใดคูณกับ 306 มากกว่า 87,210 และใกล้เคียง 87,210 ได้โดยจำนวน 1 คูณด้วย 306 เท่ากับ 87,210 จะได้ว่าจำนวนนั้นหาได้โดยนำ 87,210 หารด้วย 306 ได้ผลหารมาแล้วว่า 285 จำนวนนั้นจึงคือ 285 แสดงว่า 285 คูณกับ 306 จะได้ 87,210 แต่เราต้องการจำนวนที่คูณกับ 306 แล้วได้มากกว่า 87,210 นะคะ จำนวนนับที่มากกว่า 285 และใกล้เคียงกับ 285 มากที่สุด ที่จะคูณกับ 306 แล้วได้ผลมากกว่า 87,210 จึงคือ 286 ค่ะ 286 คูณ 306 จะมากกว่า 87,210 และใกล้เคียงกับ 87,210 มากที่สุด จำนวนนับที่แทนด้วยรูปห้าเหลี่ยม จึงคือ 286 ค่ะ สรุปบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ซึ่งเป็นจำนวนนับที่ทำให้ผลคูณใกล้เคียงกับจำนวนที่กำหนดให้มากที่สุดทำได้ดังนี้ค่ะ 1. หาค่าของตัวไม่ทราบค่าที่ทำให้ผลคูณเท่ากับจำนวนนับที่กำหนดให้ซะก่อนค่ะ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหาร เมื่อหาได้แล้ว เราก็ไปขั้นตอนที่ 2 นะคะ นำจำนวนนับที่ได้ มาหาจำนวนนับที่มากกว่า หรือน้อยกว่าอยู่ 1 ที่ทำให้ผลคูณใกล้เคียงกับจำนวนที่เรากำหนดให้มากที่สุดค่ะ